แรงผลักดันก็เป็น พี่ๆในทีมวินแชร์ทุกคนครับผม ที่ร่วมกันฝึกซ้อมอย่างหนัก มาตลอดครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทีมวินแชร์ทุกคน แล้วก็ขอบคุณพี่ประวัติน้องหัวลำครับผม คิดว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วครับผม แล้วก็ผลงานก็ออกมาอย่างภูมิใจครับ รายการที่หวังก็เป็นรายการ สี่ร้อย แต่ก็ทำเต็มที่แล้วก็รายการอื่นก็ไม่คิดว่าจะ จะได้เหรียญทอง แต่ก็ทำเต็มที่ทุกรายการที่ลงการแข่งขันครับผม การฝึกซ้อมที่ผ่านมาครับ ก็เราก็ซ้อมอย่างเข้มข้น ทั้งก่อนการแข่งขันที่จะมา แล้วก็หลังจากการแข่งขันเสร็จก็คงน่าจะอีกไม่นานก็มีการซ้อมต่อครับผม แว็บแรกที่ทำลายสถิติรายการ สี่ร้อย นะครับ คือดีใจมากแล้วก็สะใจมากเลยครับ ที่ทำลายสถิติของเบนเลกตอสได้ครับผม ก่อนแข่งก็คุยกับครอบครัวครับผม คุยกับภรรยาที่บ้านแล้วก็คุยกับลูก ก็ให้กำลังใจก่อนแข่งตลอดครับ